สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปเรื่องนาฬิกา2เรือนนี้ว่าเราได้มันมาอย่างไรนะคะ คือเดือนมีนาเป็นเดือนเกิด ของฉันและสามี ซึ่งลูกก็ซื้อ gift voucher ของโรงแรมบันยันที พร้อมกับเป็น gift voucher ที่เป็นพัก1คืนพร้อมด้วยดินเนอร์2ท่าน ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ดีมากๆ แล้วก็จะเล่าต่อในคลิปก็จะมีรูปให้ดูด้วยนะคะ อันนี้จะมาเล่าถึงว่านาฬิกา2เรือนนี้เราได้มายังไง มันเป็นผลพลอยได้จากการที่เราไปพักที่บันยันที แล้วพอเราเช็คเอาท์ตอนเช้า สามีก็ถามว่า เอ๊ะ เราเช็คเอาท์แล้วเราจะไปที่ไหนกันดี จะไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์
พารากอน
พารากอน
หรือ
หรือว่าจะไปเดินไอคอน
ไอคอนสยาม
ทีนี้ตอนเช้าเราได้ไปเที่ยวตลาดมา ตลาดสวนพลูอะไรเงี้ย ก็ได้คุยกับคนขับรถอะไรเงี้ย เขาก็พูดถึงไอคอนแล้วว่า งั้นไปเดินไอคอนดีกว่า เพราะนานๆเราได้ไปเดินทีนึง ทีนี้พอไปถึงเราจอดรถก็วนจอดรถเสร็จก็พอดีไปเห็นร้าน H&M ก็เลยเดินเข้าไปดู คุณสามีเขาก็ไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าไหร่ เหมือนแบบไม่ชอบหงุดหงิดไม่พอใจ ที่เรามาเดินดูนู่นนี่ช้อปปิ้ง เขาก็แบบพอดีเขาก็เหลือบไปเห็นว่า เอ๊ะ ตรงนู้นมีใครมีคนทำอะไรนะ ต่อคิวเยอะแยะเลย ฉันก็เลยบอกว่า ก็ลองไปดูสิว่าเขาทำอะไรกัน ถ้าเขาทำอะไรก็ไปทำกับเขาละกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็มองไปไกลๆ เขาก็ไปยืนต่อคิวไปคุยอะไรก็ไม่รู้กับใครแถวนั้น หลังจากที่เราเดิน H&M เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปดูตามเข้าไปดูก็เห็นว่า อ๋อ เขามีคิวซื้อนาฬิกา2เรือนนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเขาจะขายในวันนั้นวันที่เราไป คือแค่ 50 ท่านเท่านั้นที่เขากำหนดไว้ เพราะของมีจำนวนจำกัด
ตอนนั้นก็40กว่าคิวแล้ว
ตอนนั้นก็ที่ไปเข้าก็มีคิวที่ 40 กว่า เราเป็นคิวที่ 43 และ 44 ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาก็เป็นคิวที่คั่นเรา เขาก็สละสิทธิ์ให้เราได้ไปอยู่ด้วยกัน 43 44 น้องก็เป็น
อ๋อ
45 46
ของเราคือ 44กับ45
ต่อจากเรา อ๋อเหรอ
จ้ะ
อ๋อเหรอ อาจจะไม่ได้งง โอเคให้อภัยเนาะ
จ้ะ
ไม่เป็นไร คิวไหนก็ไม่สำคัญ สำคัญที่เราได้มาแล้ว 2 เรือน โอเคไหมคะ ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ได้ 2 เรือนนี้มา เราก็มาบอกลูกๆว่า อ๋อ พ่อกับแม่ไปนี่นะ ไปเข้าคิวซื้อนาฬิกา ลูกก็ยังแบบงงากว่าพ่อกับแม่ได้มาได้ยังไง นี้เราก็เลยเล่าให้ลูกฟังว่าอ๋อเหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยได้มาเพราะความบังเอิญ ความที่ว่าเราไปเดินตรงนั้นพอดีเงี้ยเราก็เลยแบบ มีความรู้สึกว่าอะไร ที่จะเป็นของใครมันก็ต้องเป็น ถูกไหมคะ บ๊ายบาย